มีความเชื่อโบราณกล่าวเอาไว้ครับ ถ้าหากใครปลูกต้นพลูด่างเอาไว้ที่บ้าน คนโบราณกล่าวเอาไว้อย่างนี้ ไปดูครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ต้นพลูด่างจัดว่าเป็นไม้ที่หลายคนปลูกเอาไว้ประจำบ้าน หรือว่าตามที่ทำงานต่างๆครับพลูด่างเป็นไม้ที่ปลูกง่าย ดูแลรักษาง่าย สามารถปลูกเอาไว้ตามที่ทำงานภายในบ้าน หรือภายในห้องนอน หรือแม้แต่ในห้องน้ำก็ย่อมได้ ซึ่งคนโบราณกล่าวเอาไว้ว่าใครที่ปลูกต้นพลูด่างเอาไว้ จะช่วยในการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้าน และผู้อยู่อาศัยให้อยู่อย่างอยู่เย็นเป็นสุขสมดังใจปรารถนา นอกจากนั้นยังจัดว่าเป็นไม้ฟอกอากาศ ช่วยดูดซับสารพิษต่างๆภายในบ้านอีกด้วย ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามครับและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก